วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กับ โอ้ my god กุ้งแบบว่า ปูปูดูปูดูปู ข้างนอก อย่าส่งเสียงข้างนอกอ่ะ อืม แล้วก็มีขนมจีน มีข้าว อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ที่เราจะกินวันนี้ก็คือกุ้ง เผาเองทำเองนะจ๊ะ เพราะว่าเรามีโอกาสอยู่บ้านเนาะทำเองทุกอย่างเลย นี่ เราจะกินแบบนี้ทุกคน ดูการกินกุ้งของเราวันนี้มายั่วนิดนึง ยั่วยั่วแบบอันนี้แล้วเราจะไปละ โอ้ยดูมันมัน โอ้ my god เอามันใส่กับข้าว
กินข้าวดูทุกวัน
แล้วก็ใส่กับน้ำจิ้ม
กินข้าวดูทุกวัน
น้ำจิ้มอู้ว้าว
อุ้ยร่วง
คนย่างข้างนอกว้าวว้าวว้าวเนาะอืมอืมอืมอร่อยมาก อร่อยเหรอ
อร่อยไหมพี่สาว
โอ้ อร่อยมาก
อร่อยไหมที่รัก
อร่อย มากมากข้างหลังรกมาก
แกะเลยนะ
อืม
ก็มาถามแกะเลย
อืมย่างเองนะเนี่ยอืม
อาจารย์ปูอัดกินเป็น
น้ำจิ้มคือแบบ
มานะกินเลย
อืม
กินเลยกินเลยคนละครึ่ง
อืมอร่อยเชื่อไหมแบบมันกุ้งกินกับข้าวแบบข้าวสวยร้อนๆอ่ะ คือดี ดีมาก อืมลาเข้าไป ดูกุ้ง อืม คือดี
อร่อย
ข้างนอกคือแบบ อืออร่อยมาก อร่อยมาก กุ้งนะโลละสี่ร้อยเก้าสิบบาท ใหญ่อยู่นะ ปูนี่คือใหญ่มาก ปูปูโลเท่าไหร่คุณ
อะไรนะครับ
ปูโลเท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยอ่ะ
อืม ปูโลละเจ็ดร้อยนะ โอ้ my god อือ
ติ่งกระดิ่งแมว
โอ้โหมีมันมันด้วยนะ อะไรมันเนี่ย นมมัน
กิน
นี่เราทำแบบนี้ดีกว่า จิ้มมาราด ใส่ข้าวไปด้วย คุกคุกกับมัน โอ้ my god อืมมันเป็นอะไรที่แบบ อืม
พอละ
อืม อืม สุดมาก
ข้างในก็อึ้งข้างนอกก็อึ้ง
เมนูนี้คือแบบ อืม อืม
อืม
สุดมาก ดูกระดองนาง
วาย
เดี๋ยวจะกินอันนี้ให้ดูอันนึงแล้วกัน
อืม
โอ้ โอ้ my god อืม สุด
น้องเอ๋ได้น้ำจิ้มอะไรน่ะ
อืม
อืม ร้อน
โอ้ย ตัวผู้ก็มีไข่เหรอเนี่ย โอ้ ตัวเมีย ตัวเมียก็มี ตัวเมียมีไข่นะอืม
เหมือนกุ้งอบ
อืม
อืม
โอ้
อร่อยมากมาก
เราต้องกินกันแบบนี้เลย โอ้ทำไมไม่เอานมมันออก
ไม่ต้องไปร้านอาหารเลย อยู่บ้านก็ได้กิน
ที่บ้านชอบกินน้ำจิ้มรสเด็ด
อืม อืม ลาไป
อืมอืมอืมไม่เหรอ อืม
โลหนึ่งได้ประมาณสองตัว อืม ใหญ่มากอ่ะ อืม อืม โอ้ สุดยอดมาก
ก็ดูอะไรมา
เรามากินทักทายกันเฉยๆนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะจ๊ะ โอ้ my god มันดีมาก เราไม่ได้ไลฟ์นะ เรามาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราไลฟ์ไม่ได้เลย เราไลฟ์แล้วมั่วมาก อืม ไปแล้วทุกคนเรามาแบบทักทายพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ อืม อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจนะคะ แล้วก็ให้ขึ้นคำว่า แฟนตัวยงนะจ๊ะ แฟนตัวยงมีสิทธิ์ทุกคนนะคะ ลุ้นรับทองนะจ๊ะ แล้วเราจะมาจับกันวันไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนึง
ไม่มีถุงด้วย
วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ